เรื่องที่สอง ปรับความคิดตัวเองใหม่ ในทางโลกใช้คำว่า mindset ปรับ mindset ตัวเองใหม่ซะ mindset การปรับยังไง รู้เห็นไปตามความเป็นจริง ในโลกนี้มองเห็นไปตามความเป็นจริง ยอมรับไปตามความเป็นจริง คำว่ายอมรับไปตามความเป็นจริงคืออะไรอย่าไปอยากให้มันเป็นไปตามความต้องการของเรา จำไว้ว่าทุกครั้งที่เราอยาก ให้มันเป็นไปตามความต้องการของเรา นั่นแหละจะนำมาซึ่งความเสียใจ ความเศร้าหมองความอยากตาย เคมีในสมองหลั่งผิดปกติ ดาว อาการดาว อารมณ์ความรู้สึกแย่ลง การรู้สึกนึกคิดติดตึกว่าทำไมมันไม่ได้ตามความพอใจ ทำไมฉันไม่มีคุณค่าในการใช้ชีวิต พวกนี้จะตามมาหมด วิธีการคืออะไร ฝึก ยอมรับตามความเป็นจริงว่า มันเป็นของมันอย่างนั้นเอง มันก็เป็นไปตามธรรมดาของมัน มึงจะไปกังวลอะไรกันนักหนาเดี๋ยวมันก็เดินผ่านเดี๋ยวมันก็ผ่านไปเดี๋ยวมันก็จบไป ยอมรับไปตามความเป็นจริงว่า อย่างเดียว เดี๋ยวมันก็จบ เดี๋ยวมันก็ดี เดี๋ยวมันก็ผ่านไป เดี๋ยวมันก็เลิกคิด อย่างเดียว คำว่าอย่างเดียวหมายความว่าอะไร หมายความว่าให้เรายอมรับไปตามปกติของมันว่ามันเป็นของมันเช่นนั้นเอง มันเป็นของมันอย่างนั้นแหละ ปัญหาเราในปัจจุบันคืออะไรเราไปยึดมั่นถือมั่นว่า ทุกอย่างต้องเป็นไปตามความพอใจของเรา ถ้าเราคิดว่าทุกอย่างต้องเป็นไปตามความพอใจของเราไม่นานเสียใจไม่นานร้องไห้ ไม่นานอยากตาย ไม่นานเสียใจพัดพรากผิดหวัง ไม่นานจะเกิดอารมณ์ดาว เพราะอะไรเราไม่ยอมรับความจริง หน้าที่เราต้องเรียนรู้ความจริงในโลกว่าอะไรเรียกว่าความจริง เช่น เราให้เขา แล้วเขารับของเราไป วันหนึ่งเราไปขอเขาแต่เขาไม่ให้คืนเรามาเสียใจยัง เสียใจแล้วเริ่มดาวไหมเริ่มดาวและแถมอะไรอีกพูดจากับเราไม่ดี เริ่มดาวไหมเริ่มดาวแล้ว ดาวคืออะไร เฮ้ย ทำไมอ่ะ ก่อนหน้านี้คิดเองนะ เฮ้ยทำไมอ่ะก่อนหน้านี้เราให้เขาอ่ะ ทำไมเขาไม่ให้เราวะ เรากำลังลำบากในเวลาที่เขาลำบากอ่ะเรายังช่วยเหลือเขาได้เลยอ่ะทำไมเวลานี้เราลำบากอ่ะทำไมเขาไม่เห็นช่วยเหลือเราเลยอ่ะ เฮ้ยเราหวังดีกับเขามาตลอดเลยนะ แต่ทำไมตอนนี้เกิดอะไรขึ้นทำไม เขาไม่ดีกับเราเลยอ่ะตอนนี้เราลำบากมากเลยนะเรากำลังเกิดความกังวลได้เลยอ่ะเรากำลังลำบากมากเลยอ่ะทำไมเราเคยช่วยเขามาตั้งกี่ครั้งต่อกี่ครั้งเป็น10 ครั้งเลยที่เราช่วยมานี่เราขอความช่วยเหลือครั้งแรกเลยนะนี่เราขอความช่วยเหลือครั้งนี้ครั้งแรกเลยนะทำไมเขาไม่ช่วยเราอ่ะ เฮ้ย เราทำตัวอะไรไม่ดีหรือเปล่าอ่ะ เราแย่ขนาดนั้นเลยเหรอ ที่ทำไมเราแย่ขนาดนี้อ่ะเฮ้ยเราเป็นคนแย่ขนาดนั้นเลยเหรอ มันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเราอ่ะ เฮ้ย ทำไมอ่ะ เฮ้ยเราแบบเราไม่มีคุณค่าขนาดนั้นเลยเหรอทำไมเราต้องมาขอเขาอ่ะ เฮ้ยเราขอเขาทำไมอ่ะ เฮ้ยทำไมมัน รู้สึกแย่ไปหมดเลยอ่ะเราแบบในชีวิตเราไม่มีอะไรดีเลยเหรอทำไมเราขอเรื่องแค่นี้ทำไมเขาถึงช่วยอะไรเราไม่ได้มันเกิดอะไรขึ้นหรือว่าเราลำบากทุกวันนี้เพราะเราทำตัวไม่ดีเหรอมันเริ่มแล้วเห็นไหม เราหยุดไหมไม่ยอมหยุดคำถามคือทำไมไม่หยุด คำถามทำไมไม่หยุดเพราะอะไร เริ่มอะไรรู้ไหมจะเริ่มโทษแล้วโทษอะไรโทษเคมีในสมอง โทษอะไรอีกโทษยาที่กินโทษอะไรอีกโทษว่าเราเป็นโรคซึมเศร้า โทษหมดเลยใช่ไหม แต่เราโทษใครตัวเอง ทำไมถึงต้องโทษตัวเองเพราะเราไม่ยอมรับความจริง ว่า ทุกคนเดินสู่ความผิดหวัง อาจารย์ถามว่าใครในโลกไม่มีใครบ้างที่ผิดหวัง ไม่มีทุกคนในโลกล้วนแล้วแต่เดินสู่ความผิดหวังทั้งสิ้น ผิดหวังจากอะไรจากไม่ได้ตามความพอใจของตน ดังนั้นเราจะไปคิดน้อยใจทำไมในเมื่อมันเป็นปกติของคนทุกคนในโลก ที่เขาจะให้เราก็ได้หรือเขาจะไม่ให้เราก็ได้ เขาจะดีกับเราก็ได้หรือเขาจะไม่ดีกับเราก็ได้มันเป็นปกติธรรมดาของโลก คำถามทำไมเราถึงยอมรับความจริง ทั้งที่มันเป็นความจริงปกติในโลกไม่ได้ เราไม่ยอมรับ ทำไมเราถึงไม่ยอมรับว่าทุกอย่างเนี่ยทุกคนเนี่ยมันมีดีมีเลวมีปานกลาง บางคนวันนี้ดีวันพรุ่งนี้แย่ บางคนไอ้พวกนี้แย่แต่ปรากฏวันต่อไปดี ทำไมเราไม่ยอมรับเรื่องนี้แต่เราจะพยายามอะไรพยายามให้เขาดีกับเราทุกวัน พยายามจะทำให้เขาเนี่ยดีกับเราตลอดพยายามจะให้เขาเนี่ยเป็นไปตามความพอใจของเราตลอดเวลา คำถามคือทำไม เรากลับไปตั้งโจทย์กับตัวเองว่าทำไมเราถึงไม่ยอมรับตามความเป็นจริง ทำไมเราถึงไม่เข้าใจว่าทุกคนในโลกมันเป็นแบบนี้ เราก็เป็นแบบเขา เขาก็เป็นแบบเรา ในเวลานี้เราไม่เป็นแบบเขา ในเวลาหน้าเราอาจจะเป็นแบบเขาก็ได้ เพราะอะไร มันเปลี่ยนแปลง เราอยากคิดว่าเราดีตลอดเวลา เราอยากคิดว่าเราเนี่ยช่วยเหลือคนอื่นตลอดเวลา เราอยากคิดว่าเราเนี่ยปรารถนาดีกับคนอื่นตลอดเวลา เราอยากคิดว่าเราไม่มีค่าตลอดเวลา เราอยากคิดว่าเราเนี่ยเศร้าหมองตลอดเวลา และอยากคิดว่าเราเนี่ยป่วยตลอดเวลา เพราะอะไร มันมีความเปลี่ยนแปลง วันนี้ฉันป่วย พรุ่งนี้อาจจะไม่ป่วยก็ได้ อีกเดือนนึงข้างหน้าฉันอาจจะไม่ป่วยก็ได้ อีกปีนึงข้างหน้าฉันอาจจะไม่ป่วยก็ได้ ใช่ วันนี้ฉันกินยา แต่วันหน้าฉันจะต้องเลิกยา เพราะอะไร มีความแปรปรวน อย่าไปยึดมั่นถือมั่นว่าฉันต้องกินยาไปตลอดชีวิต อย่าไปยึดมั่นถือมั่นว่าฉันต้องป่วยไปตลอดชีวิต อย่าไปยึดมั่นถือมั่นว่าฉันต้องมีอารมณ์เศร้าหมองอยากตายไปตลอดชีวิต เพราะอะไร มันเดินสู่ความเปลี่ยนแปลงแปรปรวนตลอดเวลา นั่นหมายความว่าทุกคนต้องมีกำลังอกกำลังใจว่าวันหนึ่งฉันหายแน่ เพราะอะไร มันเดินสู่ความเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา วันนี้ฉันป่วย พรุ่งนี้ฉันหายก็ได้ ตอนนี้ฉันป่วย เวลาต่อจากนี้ไปอีก5 นาทีฉันหายก็ได้ เปลี่ยนแปลง แต่ฉันหายแล้ว ฉันกลับมาป่วยอีกก็ได้ ฉันป่วยแล้ว ฉันกลับไปหายอีกก็ได้ ฉันหายแล้ว ฉันกลับมาป่วยอีกก็ได้ ให้ยอมรับตามความเป็นจริงว่าอะไร มันเปลี่ยนแปลงพลิกหน้าพลิกหลังตลอดเวลาเลย ไม่เคยหยุดเปลี่ยนแปลงเลยแม้แต่ขณะเวลาเดียว ดังนั้นทุกครั้งที่ดาวต้องสนใจมันไหมไม่ต้องไปสนใจ ต้องไปยินดียินร้ายกับมันไหมไม่ต้องไปยินดียินร้ายอะไร ยอมรับตามความเป็นจริง ดาว แล้วไง จะดาวไปก็ดาวไปสิ เราจะไม่สนใจ เราจะไม่แยแสกับอารมณ์นั้น เราจะไม่แยแสกับความคิดนั้น เราจะไม่สนใจความรู้สึกนั้น ความรู้สึกก็แค่ความรู้สึก มันคิดนึกติดตึกขึ้นมาตามอาการของโลก ในเมื่อพวกเราคิดว่ามันเป็นโลกใช่ไหม คิดมาเลย มันก็เป็นแค่โลกหนึ่ง เดี๋ยวโลกมันก็ดับไป เดี๋ยวอาการนี้มันก็จบไป เดี๋ยวอาการนี้มันก็เปลี่ยนแปลงไป เดี๋ยวอาการนี้มันก็ยุติไป มันเป็นอย่างนี้มากี่ครั้งแล้ว จะไปนั่งยินดียินร้ายกับมันทำไม เดี๋ยวมันก็ดับไปเอง หน้าที่เราคืออะไร ไม่ต้องไปสนใจกับอารมณ์นั้น ถ้าเรามัวแต่ไปสนใจไปให้ค่ากับอารมณ์นี้ อารมณ์นี้จะฉุดลากเราไปในทางต่ำแห่งอารมณ์ แต่ถ้าเราไม่ให้ค่ากับอารมณ์ แต่กลับมาหาอารมณ์อื่นชดเชย เศร้าใช่ไหม หาอารมณ์อื่นมาชดเชย เช่นเรากำลังคิดว่าเรากำลังเศร้ามากเลย มันกำลังดาวมากเลย มันกำลังปรุงแต่งในใจแล้วว่าทำไมเราไม่ดีแบบนั้น ทำไมเราเป็นคนแบบนี้ ทำไมเรารู้สึกแย่ขนาดนี้ ทำไมเราใช้ชีวิตมาตั้งนาน ทำไมไม่ประสบความสำเร็จเลย เราจะมีชีวิตอยู่ต่อไปยังไง เราจะมีชีวิตอยู่ต่อไปทำไม ในเมื่อมีชีวิตอยู่ต่อไปก็ไม่มีใครสนใจใยดี ไม่เห็นมีค่ากับใคร กับตัวเองก็ไม่มีคุณค่า มันจะคิดไปในเวนี้ใช่ไหม วิธีการคืออะไรหยุดคิดสิ เราสามารถหยุดคิดได้ แต่เราห้ามความคิดได้ไหมไม่ได้แต่เราหยุดคิดเรื่องไม่ดีได้ เอาอารมณ์หนึ่งไปอีกลมเอาอีกอารมณ์หนึ่งไปชดเชยด้วยการอะไรเติมเชื้อดีๆเข้าไปใส่ เราไม่มีคุณค่าเหรอไม่นะเรามีคุณค่าสินี่ไงกำลังนั่งอยู่ตรงนี้จะไม่มีคุณค่าได้ยังไง ฉันเกิดเป็นคนขึ้นมาได้กว่าจะเป็นคนขึ้นมาได้ขนาดนี้ไม่ง่ายเลยนะยากมากนะจะบอกฉันไม่มีคุณค่าได้ไงฉันผ่านเรื่องประสบความสำเร็จมาตั้งเยอะ ทำไมฉันจะต้องไปโฟกัสกับเรื่องไม่สำเร็จ ฉันเป็นคนดีมาก็ตั้งมากมายฉันช่วยเหลือคนอื่นนะฉันให้อาหารหมา เนี่ยเมื่อเย็นนี้เองจะบอกว่าตัวเองไม่มีคุณค่าได้ไงอย่างน้อยที่สุดฉันก็มีคุณค่ากับหมาตัวหนึ่งวะ ทำไมฉันจึงมีคุณค่ากับหมาตัวหนึ่งตายแล้ว ถ้าฉันไม่ให้อาหารหมาตัวนี้จะไม่มีใครให้อาหารหมาตัวนี้เลย ทุกครั้งที่ฉันเดินมาหมาเนี่ยจะเดินสั่นหางมาหาฉันตลอด นี่ไงฉันมีคุณค่ากับหมาตัวหนึ่งถ้าไม่มีฉันหมาตัวนี้จะอยู่ยังไงเฮ้ยมันอยู่ไม่ได้งั้นเราจะมีชีวิตอยู่ต่อไปอย่างน้อยก็เพื่อหมาตัวหนึ่ง เราเปลี่ยนอารมณ์ความคิดว่าฉันจะอยู่ไปเพื่อใครฉันจะอยู่ไปทำไมเปลี่ยนใหม่ฉันจะอยู่เพื่อหมาตัวหนึ่งฉันจะอยู่เพื่อคนคนหนึ่งฉันจะอยู่เพื่อช่วยเหลือคนอื่นต่อไปฉันจะอยู่เป็นกำลังจิตกำลังใจให้กับคนที่กำลังตกทุกข์ได้ยากลำบากเข็ญใจที่อาจจะมีความรู้สึกนึกคิดลำบากกว่าเราก็ได้ ฉันจะอยู่เพื่อมันเอาอารมณ์ไปชดเชย อย่าไปนึกคิดติดตึกถึงอารมณ์นี้เอาอารมณ์อื่นไปชดเชย มันชดเชยได้หยุดคิดไม่ได้ใช่ไหมเปลี่ยนความคิด เปลี่ยนวิธีการคิดใหม่ ปัญหาคืออะไรที่เราป่วยกันอยู่ทุกวันนี้เพราะเราไม่ยอมเปลี่ยนความคิดตัวเอง เราไม่ยอมแก้ไขความคิดตัวเองเราไม่ยอมรับตามความเป็นจริงว่าตัวเราเองเป็นต้นเหตุของรังโรคตัวเราเองเป็นต้นเหตุของความเศร้าหมองตัวเราเองเป็นต้นเหตุของความคิดที่เสียใจร้องไห้น้ำตาไหลทุกข์ใจจะเป็นจะตายตัวเราเองไม่ใช่ใคร ไม่ใช่แฟน ไม่ใช่พ่อแม่ ไม่ใช่ลูก ไม่ใช่เพื่อน แต่เป็นเราเอง ที่เป็นคนสร้างอารมณ์หม่นหมอง อารมณ์เสียใจ อารมณ์ พลัดพรากผิดหวังอารมณ์ซ้ำเติมตัวเอง ฉันเองเป็นคนทำคนอื่นไม่เกี่ยว วิธีการแก้ไขง่ายที่สุดคืออะไรฉันจะแก้ไขที่ตัวฉันเอง ฉันจะไม่เอาคนอื่นมาเป็นข้ออ้าง ฉันจะไม่เอาคนอื่นมาเป็นเหตุปัจจัยฉันจะไม่เอาคนอื่นมาเป็นเรื่องเศร้าหมองในใจฉัน ฉันจะไม่เอาคนอื่นมาโทษว่าเขาทำกับฉันแบบนี้ทำไมเขาทำกับฉันแบบนั้นทำไมเขาถึงต้องทำแบบนี้แบบนั้นกับฉันทำไมเขาต้องคิดไม่ดีกับฉัน ทำไมเขาต้องใส่ร้ายป้ายสีฉันทำไมเขาต้องนินทาว่าร้ายฉันทำไมเขาต้องแอบซุบซิบนินทาฉัน เมื่อฉันรู้เฮ้ยทำไมฉันรู้ขึ้นมาแล้วฉันต้องเสียใจทำไมฉันต้องผิดทำไมฉันต้องผิดหวังกับเขาทำไมฉันต้องยินดียินร้ายกับเขา ไม่ต้อง ต่อไปนี้ทำอะไรฉันได้ยินอะไรมาก็แล้วแต่ใครจะทำอะไรกับฉันก็แล้วแต่ฉันจะไม่โทษเขาฉันจะขอบคุณเขา แต่ฉันจะกลับมาแก้ไขที่ฉันเองว่าวันนี้ไอ้เหตุปัจจัยที่เขากำลังนินทาว่าร้ายใส่ร้ายป้ายสีหรือทำให้ฉันเสียใจในวันนี้ ฉันกำลังดีอกดีใจในปัจจุบันฉันกำลังมีความสุขในปัจจุบันฉันกำลังมีสติสัมปชัญญะในปัจจุบัน เพราะอะไรฉันกำลังจะแก้ไขปัญหาในชีวิตฉันได้ ฉันจะมีกำลังใจในการแก้ไขปัญหาในใจของฉันเองเพราะอะไรเพราะฉันรู้ต้นเหตุของโรคภัยไข้เจ็บของฉันแล้วว่าอะไรตัวฉันเอง รู้ยังต้นเหตุของความทุกข์ในใจคืออะไรฉันเอง แล้วต้นเหตุของการดาวคืออะไรฉันเอง ดาวเพราะฉันนี่แหละ อารมณ์มันดิ่งมากมันดาวมากเพราะอะไรก็เพราะฉันไปคิดมัน ถ้าฉันไม่คิดมันฉันจะดาวได้ไหม ดาวไม่ได้ ถ้าฉันไม่นึกคิดติดตึกถึงใครฉันจะดาวเพราะใครได้ไหม ไม่ได้ถ้าฉันไม่เอาคนอื่นมาเป็นเหตุเป็นปัจจัยของฉันฉันจะทุกข์ร้อนได้ไหม ไม่ได้ฉันจะเศร้าหมองไม่อยากมีชีวิตต่อไปได้ไหม ไม่ได้เพราะอะไร ไม่มีใคร ดังนั้นเราอย่าไปดึงเอาคนอื่นมาเกี่ยวข้องกับเรา เราเอาเราคนเดียวเกี่ยวข้องกับตัวเราเอง